ณ หอประชุมวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย คณะผู้บริหารนำโดยผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการ งานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย จัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนใหม่ โดยมีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีนิโครธาราม เจ้าคณะตำบลคลองตาล อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เป็นผู้อบรม เมื่อวันที่ เก้าถึงสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมากิจกรรมดังกล่าวทางผู้บริหารวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย ได้คำนึงถึงการพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพควบคู่กับคุณธรรม ส่งเสริมทักษะชีวิตให้กับนักเรียนนักศึกษาให้มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ และลดละเลิกพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันด้านจิตใจ มีความเข้มแข็งภายใน สามารถปรับตัวได้อย่างเป็นสุข ภายใต้การเปลี่ยนแปลงของสังคมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ชยาภาธาดาจิรานนท์รายงาน